ยื่นเคลมออนไลน์ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิต เลือกเมนูเคลม กดที่ปุ่มยื่นเคลม หน้าจอจะแสดงเงื่อนไขการเคลมออนไลน์ เมื่อกดปุ่มถัดไป เลือกประเภทการยื่นเคลมได้ตามผลประโยชน์ในกรมธรรม์ที่ต้องการเคลมดังนี้ เคลมค่าชดเชยรายได้ เคลมค่ารักษาพยาบาลตามใบเสร็จ เคลมทั้งค่ารักษาพยาบาลตามใบเสร็จ และค่าชดเชยรายได้ กดปุ่มเริ่มต้นการเคลมออนไลน์ เลือกสาเหตุการเคลม ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย เลือกประเภทการรักษา IPD หรือ OPD จากนั้นกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน อัปโหลดภาพถ่ายของเอกสารที่ใช้ยื่นเคลมพร้อมกดยืนยัน หลังจากนั้นเลือกที่ประวัติการเคลมเพื่อติดตามสถานะการเคลม หรือเช็คประวัติการเคลมย้อนหลัง ให้ความสะดวกอยู่บนมือคุณ เข้าใช้งานเลย ที่แอปพลิเคชันไทยประกันชีวิต